ดึงไปแล้วมือตอนละดึง ขึ้นไหม พอดีขึ้นง่ายอยู่เอาถอนก่อนก็ได้ค่ะเว้ย ถ้าขึ้นง่ายก็ถอนรถ ขนาดน้อยเนาะ
งามขนาด
มีแต่ดอกแบบปกติเลยขายได้มันสู่อันเลยแบบนี้
สวดตะกร้าเลยเนาะสลุงเนาะ
จ้า พี่น้องจ๋าเห็นอยู่บ่อย่างพุ่นนะ เต็มปวงแล้วพุ่นนะ บ่าวต้อมไปลือไปแล้วหาคนละข้างเด้อจ้ะพี่น้องนี่ หาคนละแถวเพิ่นเห็นเพิ่นละลือไปก่อนพุ่นนะ
สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ 29 เดือนพฤศจิกายน 2568 พี่น้อง ใกล้จะสิ้นปีอีกแล้ว ก็ยังเอาใจช่วย พี่น้องชาวหาดใหญ่ที่น้ำท่วม ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้โดยเร็วเนาะสาวลุง
จ้า
และฟื้นฟูกลับมา เจริญอีกครั้ง วันนี้เราเจอเห็ดโคนหลวงพี่น้อง เต็มเลยเต็มโพนเลย
หาคนละฝั่งเลยบ่ต้องเพิ่นเห็น พอกลับมาเพิ่นลือแล้วแล้ว กระไรกับผู้ที่สวยงามเนาะแถวเนาะแต่ไหนเอาจมได้ก่อนไหมเดี๋ยวค่อยจะเหยียบก่อน
ขาสั้น
คลิปนี้น่าจะเป็นลงมืออื่นเนาะบ่ต้อมเนาะ
น่าจะไม่ทัน
น่าจะบ่ทันนะจ๊ะสิได้พากันเลาะหาเรื่อยๆเนาะบ่ต้อมเนาะ เดี๋ยวถ้าพี่น้องสนใจก็ค่อยทักมานะจ๊ะเปิดรับออเดอร์เนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้ะ
เห็ดโคนหลวง ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจ
แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าจะหลายหรือจะหน่อย
แม่นจ้ะ เปิดไว้ก่อนเผื่อพี่น้องคุณสนใจ แม่นบ่
จ้ะ
ขึ้นไหม เอาดิขึ้นง่ายอยู่นะเอาถอนก่อนก็ได้ถ้าเว้ย ถ้าขึ้นง่ายก็ถอนรถ เอาดิ เป็นบางดอกไหมอ่ะ
ดอก อุ้ย
อ่าหาย
ดินเหนียวจัดเห็นไหมเนี่ย ไม่ขึ้นนะ เอาลง
จะได้เห็ดปวกเนาะมันมีแต่ห้อยกับเจ้าจิ้มเอาเห็ดปวกเนาะเฮ้ย
จ้ะ
เต็มนึง
ดินเหนียวจัด
ได้ซ้ำนี่ละซ้ำนี่กับผู้ที่สวย อันไหน อันนี้ก่อนเหรออ๋อ เป็นบางหม่องเนาะออกก่อนออกซ่าเนาะบอนเฮาก็เริ่มบานมาเลยเนาะ ดึงไปแล้วมือตัวละดึง
ดูดินะ ไม่ออก
ไม่เอา จิ้มไม่เอาจะเอา ตามบุขึ้นก็ได้ พอดึงกระบุขึ้นอยู่แล้วเนาะ
ไม่ขึ้น อือฮึ โอ้ย ดินเหนียวโป๊ด เดี๋ยวเด้อ
ขุดฮอดรากก็ถามว่าขึ้นบ่ ก็บ่เคยเห็นสุดรากจักเทื่อหน่อยเนาะ นอกจากเขาแบบแรงๆแล้วถอดได้อะนะ เอาถึงขึ้นได้แค่นี้ล่ะ พอดีสวย
ได้แค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย สวยๆเนาะ
จ้ะ พอก่อน กลาง เก็บก่อนก็ได้ เดี๋ยวจะถือตัวนั้นอีก ระวัง
โอ้ย
บ่ถืกซ้ำอะ พุดนะ
เสียดายเด้เนาะ เหนียวอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้กรอบนะ โอ้ย มันเหนียวจัดตะลุง เห็นไหม
เห็น
ดูนี่ ตาค่อยๆบิด อุ้ย ไอ้สั้นๆเอง ดินเพิ่นอยากนั่นเนาะ ทั้งเหนียวทั้งแข็งเนาะสะลง
แม่นจ้ะ ตัวนี้ครับ เก็บเลยนะ เก็บเอาเลย นี่ยัง
หักได้จังได
<laughs> กระยาดเอากระยาดออกมา
นั่นน่ะ มันหักก่อนแล้ว
กระยากระยา มื่นในบานแท้เนาะ
บาน
อันนี้กำลังงามเลยนะ ได้แล้วพ่อ ได้แล้ว ได้แล้ว
อย่างนี้สิ อ่ะ ลง อุ้ย
เหนียวขนาดดิน ทางผู้ใดซั่น บ่แม่นบ่หัวนั่น
นี่เหรอ โอ้ กินไหม มัน
บ่กินถึงบ่ใหญ่นะ
โอ้ กิน
ถือว่าบ่ใหญ่นะปวกนี่ ประมาณ 2 โลกว่าไหม เนาะ จะประมาณนั้นนะ เพราะดอกเพิ่นใหญ่แล้วเนาะ
สวยเลย ใครก็ว่าเห็ดผีเบื่อเนี่ย
<laughs> บางคนเพิ่นบ่เคยเห็นเนาะ
ผมว่าไม่เห็น
บางคนเพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นก็สิถามแต่เลยเห็ดผีเบื่อบ่ว่าซั่น
สวย นี่นะ มันติดเกินนี่
ได้ไป50อันคืออยู่
ดูนี่นี่อันนั้นกิน แตกหมดแล้ว มันกินนั่นหมด
ดึงบ่ได้หรอกแทงดึงแทงดึงบ่ได้ ขาดแบบแล้วเพราะว่าดินเพิ่นเหนียว ถ้าเป็นดินทรายได้อยู่นะ
ดินทรายได้อยู่แต่งัด ดินเหนียววันนี้ต้องทำใจ
แม่น
เอาเท่าที่เอาได้ สวย ดูดิ
ขาแตกหมด
ดินเหนียวจัด ไม่ได้เหมือนทางเหนือเลย
แม่น
ทางเหนือดอกใหญ่ๆยังถอดง่ายเลย ดินคนละอย่าง
อันนี้เหนียวสุดๆ
สวยๆจ้ะ
พอนะเต็มตา
หาหน้ามันเนาะ
นี่ขนาดเลย เอาไปพร้อม
พร้อมเลย เหนียวไม่เหนียวอ่ะ อุ้ย สวยเนาะ
จ้ะ
ดอกสุดท้าย สุดแข้งสุดขา นี่สวยๆงามๆ
ค่าขนาดน้อยเนาะ
งามขนาด
มีแต่ดอกแบบบติเลย
สวยๆเลย
ขายได้หมดสู่อันเลยแบบนี้
สวดตะกร้าเลยเนาะสลุงเนาะ
จ้า
นี่สรุปผลงานของเราเนาะสลุง
จ้าสรุปผลงานนะจ๊ะ
สวดตะกร้า คลิปนี้ฝากไว้สำหรับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลด้วยนะครับผิดพลาดกันใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมสาวลุงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เราชมคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศจ้าได้กลับมารับชม คลิปของหมอต้อมกับสาวลุงจ้า ไปละจ้าสวัสดีจ้า งามคักขนาดเลยบ่มีหมองตี้เลยมันเนี่ย